อาตมาพระอาจารย์โกไสยจันทวิโชวันนี้อาตมาก็อยู่ป่าช้าบ้าน ศรีร่มเย็นและก็บ้านศรีวิชัย ก็จะให้ดูบรรยากาศร้ายๆยามค่ำคืนพระจันทร์ น่าพระจันทร์ยิ้มนะเอาง่ายดีถึงจะ ไม่ชัดเพราะว่าอยากใจ วันนี้อาตมาก็อยู่ป่าช้าที่น่าจะสูงที่สุด ในของภาคเหนือ เอาง่ายดี ก็ป่าช้านี้ก็เผาเมื่อวานนี้นะเอาง่ายดี ก็วันนี้เห็นเมื่อเช้านี้ก็เห็นพระสงฆ์คุณเจ้าเขามาเก็บกระดูกกัน จ้า ก็พอเก็บกระดูกเขาก็เอาวางไว้นี้แหละง่ายดีโยม ก็ อึ๊บ พระอาจารย์ก็เป็นประเภทที่แปลกชอบเข้าไปข้างในจริงเลย ก็จะให้ดูบรรยากาศนะโยมง่ายดี อันนี้เป็นโกศ ของคนที่ล่วงลับไปแล้ว ก็จะให้ดูบริเวณก็คือเขาเผาเมื่อวานนี้ง่ายดีกระดูกเขาก็ทิ้งเรียนราด ก็จะให้ดูบรรยากาศร้ายๆในค่ำคืนของป่าช้าแต่ละที่ในประเทศไทย เอาละ เมื่อออกเราก็ต้องออกไปข้างนอก ก็นี่ก็เป็นป่าที่สูงเอาเรื่อง ก็สมที่ว่าเป็นป่าเหวป่าช้าที่ อยู่ ใน บนดอยเอาง่ายดี ก็เนื่องจากมันล็อกก็ไม่สามารถที่จะ พาญาติโยมไปดูได้ ก็จะพาญาติโยม ไปดู ธรรมดาธรรมดา ก็วันนี้น่าจะเป็นพระจันทร์ยิ้มนะเอาง่ายดีถ้ามองดูยิ้มข้าง ยามค่ำคืน เลวร้ายของป่าช้าแต่ละที่ ก็อย่างนี้แหละเอาง่ายดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดเยอะมากทีเดียว ก็โรคภัย อย่างนี้แหละ จะไปโทษ เออ ชีวิตคนเราก็ไม่มีอะไรมากมายเกิดมาเดี๋ยวก็ตายเองแหละเอาง่ายดี นะไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นคนร่ำคนรวย นะ อาตมาเชื่อในกรรมนะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อย่าไปเซซ้ายเซขวาเหมือนคนเมาทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป อาจจะเป็นคำที่ ในปัจจุบันนี้คนก็ ใช้กันดีเอาง่ายดี เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนั้น ไปแล้ว จะ เดี๋ยวนี้คนเรา เชื่อในบุญบาปนี่เริ่มจะน้อยลง เพราะว่ายุคสมัยเนี้ยเอาง่ายดีเพราะว่าคนเราเนี่ย ถ้าไม่หน้าด้านยิ่งกระดาษทรายเนี่ย ยากมากเลยที่จะอยู่รอดในสังคม แห่งนี้ แต่ก็อย่าไปคิดนะเอาง่ายดีคนเรามีอำนาจมีวาสนามียศถาดาบรรดาศักดิ์เนี่ย บรรดาศักดิ์เนี่ย ไม่นานมันก็สูญหายไป เพราะว่าหนึ่งเขาก็แค่ สวมหัวโขนให้ญาติโยมเฉยๆเอาง่ายดี จ้ะ มันไม่มีคำว่าจีรังหรือว่ายั่งยืนตลอดไป นะ พระที่พูดมานี้ก็ไม่ใช่พระที่ดีเลิศประเสริฐศรีนะก็ยังมีโลภโกรธหลง มันก็เป็นเรื่องปกตินะเอาง่ายดีเรายังไม่ได้บรรลุอะไรมากมาย ถึงแม้เราจะบวชมานาน เราก็เป็นแค่พระธรรมดา ที่ชอบ ชมป่าช้าในประเทศไทยถ้าป่าช้าในประเทศไทยนี่ไม่หวงนี่อาตมาก็ไม่ว่าหรอกโยมมาง่ายดี คือบางที่บางแห่งเนี่ย หวงมากไม่ว่าจะเป็น อะไรแล้วแต่เนี่ยเขาง่ายดี หวงไม่เข้าเรื่องเขาง่ายดี อาตมาก็ไม่ถือสามากมายหรอกเพราะว่าอีกไม่นานไอ้พวกที่หวงไปหวงมานี่ยังไงก็ต้องเอามาเผาอยู่นี่แหละ ถ้าถ้ายังนับในถือของศาสนาพุทธนะ แต่ถ้าศาสนาอื่นเขาก็ฝังเนี่ยก็ฝังอยู่ข้างในนะ โยมมาง่ายดี ก็อย่างนี้แหละพอเรา ทิ้งร่างกายก็ตายเป็นผีแหละมันไม่มีอะไรมากมายหรอกก็ง่ายดี ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็มีแค่นี้ จะไป ยุ่งยากอะไรมากมายแต่อาตมาก็ไม่ใช่ผู้ละนะเอาง่ายดี ก็คือ ก็พูดในสิ่งที่เราจะพูดนะเอาง่ายดี